เดี๋ยวเรามาใส่น้ำที่ลูกโป่งกัน สีฟ้า เป็นในลูกโป่ง ใส่ไปเลย สีเหลือง
อันนี้สีเขียวทั้งหมดมี3 ลูกนะคะ
นี้เราจะเอาลูกโป่งใส่น้ำนะ นี่ เราใส่สีเข้าไปด้วยนะคะ ทุกคนมี3ลูกนะนี่ลูกที่2ลูกใหญ่ยังใหญ่พอยังทุกคน อ่ะพอแล้วก็ได้อ่ะเฮ้ย เอาหนังยางมาให้หมอมาแล้ว
มี
ในลูกโป่งมีสีด้วยนะคะนี่ เฮ้ย หนักมากวาย น้องซีนยกไหวไหม ยกมาไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะโอ้โอ้อ้าว
ลาวาทะลัก
โอ้ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ลาวา
โอ้ย
ไหลลาวาไหล
เด้งดึงเด้งดึง
ลาวาไหลแล้วลาวาไหลแล้ว
อ่ะทั้งหมดมี3ลูกนะทุกคน จะแตกไหมเนี่ย